มาถ่ายข่อยเฮ็ดเปียงซูมมาเลย นี่วิธี วิธีกระเทยน้อยเขาทากันน่ะ ทาลิปกันน่ะ เบิ่งไว้
แรด เธอจะออกไปแรดที่ไหนคะ
อืมอืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม
อืม อืม
อืม อืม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 
แรดมากเลิศค่ะเลิศ
ข้างในก็ต้องเอายัดเข้าไปนำ
หึ
เบิ่งไว้ อีหนู อืม
อืม อืม
เวลาเราดูด มันยิ่งแดงค่อยแดง
ปากลงหลุมขี่เลย <laughs> นั่นปากคุณเหรอคะนึกว่าหลุมขี้
ปังไหมล่ะ
อืมปังมากค่ะแม่
สวยไหมล่ะ
สวยมากค่ะแม่
พอแล้วล่ะ พอแล้ว
แรด
พอแล้วกูอายเขา
หนึ่งสองสาม